ชั่นครับ นี่การขายของของเราสองคนนะครับนี่อับดุล การ <laughs> ไม่ใช่อะไรสองตัวเนี่ย
เรามีสินค้า2ตัวนะครับวันนี้
เอาตัวแรกเลยไหม
ตัวแรกอย่างแรกเลยตัวแรกที่เราเอามาขายวันนี้เป็นเขียง
แต่ก่อนเอา
ครับเอาเขียงมา
นี่เขียงครับดูเขียงก่อนดูก่อนดูก่อนดูก่อนเลยนะดูก่อน
เอาเขียงมาครับเขียง ไม้นะครับไม่ใช่ไม้อัดนะครับ ไม่พังนะครับดู
แล้วผมขอ test ยังไงอ่ะถือผมขอ test หน่อยผมขอ test หน่อยผมขอ
ไม่พัง น่ะ
test หน่อยกำได้นะครับกำได้นะครับคุณเคยดูเทคอนโดหรือเปล่าเทคอนโดอ่ะ
ดูครับ ดู นะครับ เขียงไม่หักครับไม่หักว่า
จ้า แรงๆครับอันนั้นนะครับอันนั้นนะอันนั้นนะไอ้ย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 ะ
ไม่หัก เป็นเขียงไม้ เป็นเขียงไม้แข็งแรงมาก
ไอ้ยะ
ไม่เป็นไรดู
ไม่เป็นไรไม่มีอะไรพังเลย
ไม่พัง
คุณดูนี่นะคุณเป็นแม่บ้านนะคุณต้องชอบใช้มีดนะคุณแทงนะคุณแทงคุณรำคาญหัวคุณแทงคุณแทงคุณแทงนะดูมันไม่เป็นอะไรเลยคุณแทงเห็นไหมแทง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 มันก็ยังไม่เป็นอะไรเห็นไหมเขียนหรืออะไรกันเนี่ยตายแล้วเฟี้ยงทิ้งกันหมดเลย
เนี่ ยหั่นผักก็ดีคนเอาผักนะ
ผมมีตัวอย่างนำเสนอนะผมจะกระโดดส่งคุณเลยครับ
คมมาก เป็นเขียงให้ดีเห็นไหมเขียงไม่มีรอยอะไรเลยนะดูเขียงไม่มีรอยอะไรเลยนะเมื่อกี้ขนาดหั่นแรงขนาดนี้นะ
ตอนแรก อะคิดว่ามึงค่อยๆหันจริงๆ
นี่ดู
<laughs> อ้าวคุณดูก่อนคุณเป็นแม่บ้านคุณต้องรีบใช้เลยคุณดู
เขียงไม่เป็นไรเลยนี่เขียงไม่เป็นไรเลย
ผมเหมือนคอมเมนต์อยากดูอีกรอบลองอีกทีหนึ่งครับไปมาครับแม่ครับเขา
คอมเมนต์มา เขียงไม่เป็นไรเลยนะดูเขียงไม่เป็นไรเลยสภาพสะอาดกริบ
อะไร
ไม่มีรอย
โดนซอยละเอียดนะซอยละเอียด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 
ซอยละเอียด
โอ้โห
ดูไม่เป็นไรเลยนี่
คุณดูเนี่ยคุณดูเศษผักเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
เขียงไม่เป็นไรเลยนี่เขียงไม่เป็นไรเลย
คุณดูเนี่ยถ้าคุณเป็นบ้านแม่บ้านเนี่ยคุณกินได้เลยนะเนี่ย คุณกินได้เลย คุณต้องดูผักกระหล่ำด้วย
มันทนมาก
มันขม
มันทนมากนี่
ผมขอเคี้ยวก่อน คุณต้องสังเกตคือตอนแรกราคาตอนนี้มัน ผมลดราคาจาก60 บาทนะ60 บาทจากที่คุณผู้ช่วยผมเนี่ย60ผมขายแล้ว30พอขอคน F สักคนหนึ่งตอนเนี้ย F บอกว่าเล็กๆเล็กๆนะคุณดูคุณโอทีคุณทำงานมาคุณเหนื่อยๆคุณแค่จะหลับอะไรแบบเนี้ย
เนี่ย
งานยากๆอย่างเงี้ยคุณกลับผับได้ ดูอีกครั้งหนึ่งผ่านอีกทีหนึ่ง ละเอียดสุดๆคุณรีบเลยนะคุณทำอะไรก็ได้ยังไงก็ดูละเอียดเห็นไหมคุณก็ดูเห็นไหมละลายอันนี้มันลกเห็นไหมเราก็ต้องกวาดก่อนอะไรนะครับเขียนอะไรเลยผักอะไรนะน่ะผั
สายเก็บ ผักไม่ได้ขายครับคุณอ้ำครับ
กขายอะไรครับไม่ได้ขายคุณอ้ำคุณอ้ำดูคุณอ้ำไม่รู้เรื่องเลยนะครับคุณอ้ำนะครับทำไมแบบวนคือราคาเนี่ยมันไม่อะไรมากเลยนะ คุณคือเราได้ใช้เครื่องสารเครื่องมงเครื่องไม้แล้วคุณคิดดูนะ
นี่ดู
เนี่ย
เขียงไม่เป็นไรเลยนะ
สมมติ
ไม่ว่าจะสับแรงแค่ไหน
นอกจากว่าคุณจะใช้รู้ว่าคุณเดินออกไปไหนเงี้ยอันตรายนะใครรู้คุณเดินอย่างพิการคุณก็พกเขียงของเราไปนี่คือทำของ
นี่สมมติ
test ได้ทำยังไงครับ
สมมติ
ผมเป็นโจรผมเป็นโจร
ซื้อเขียงกลับบ้านปุ๊บผมซื้อเขียงกลับบ้าน
อ่ะ
ผมเจอโจรมา
จี้เลยจี้เลยเอามีอะไรโอ้
จี้จี้ผมเอามีดตบมีดหลุดมีดหลุดผมตีโจรตีโจรตีโจร
โอ้ จี้เลยโอ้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 ย
ไม่เป็นไรเลยเขียงไม่เป็นไรเลย
เห็นไหมมีดแล้วมีดก็ไม่ มีดผมไม่มีมีดเลยเห็นไหม
เห็นไหมมีดตบ
มันทำเก่งจริงๆ
มันช่วยให้คุณกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย
เป็นยังไงครับอีกทีครับอีกทีหนึ่งนี่ขนาดแทงลึกนะแทงลึกแทงลึกแทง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 ยกขึ้นมาดูครับยกขึ้นมาดูหั่นแนวตั้งเลยเหรอตายแล้วหั่นเฉียงแนวตั้งครับทำยังไงครับ
นี่ มีดไม่ขายครับโพเมนขายเขียงครับ
ขายเขียงนะครับขายเขียง ขายเขียงกันอยู่ให้โดนนะ
นี่คนดูนี่
มีดมาโอ้โห
เห็นไหมเห็นไหม
จิ้มอีกจิ้มอีก
เห็นไหม
จิ้มอีก
นี่เขาขยับเข้ามาเลยนี่ เห็นไหม
ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรเลย
นี่เขียงอะไรเนี่ยดูผมมือลูกไม่ได้ผมเขียงแบบนี้นะ
โอ้ นี่ไงนี่เอาเขียงพันผักไหมอ่ะเนี่ยเขียงพันผักก็ได้เนี่ย โอ้เนี่ยคุณซื้อไปเท่าไหร่นะ
60 บาท
60 บาทวันนี้ไม่ขายขาย30เนี่ย
เราขาย30พอ
คุ้ม
50% 50% อัตรากำไรสูงสุด
ไม่ว่าคุณจะเอามีดหั่นเขียงหรือเอาเขียงหั่นมีดคุณก็จะได้เขียงเหมือนเดิมในราคา30 บาท
คุณคิดนะครับงานแบบงานรีบงานร้อนเลยผู้ช่วยเราโผล่พร้อมกันหมดเพราะฉะนั้นกระหล่ำเอ้ย
ใช่
<laughs> เพราะฉะนั้นเขียงเนี่ยคุณดูเขียงโดนมาขนาดนี้แล้วนะดูเช็ดทำความสะอาดยังไงเข้าสู่ช่วงเช็ดทำความสะอาดยังไงใช่ไหมตายแล้วเขียงคุณเลอะเทอะพื้นคุณเลอะเทอะ
ใช่ไหมทำไงนี่อันนี้เป็นผ้านะผ้าชามัวนาโนไฟเรานี่เห็นไหมผ้ามันจะเปียกเราบิดเอาน้ำออก
มีดส่งฟรีไหมครับมีดไม่ได้ส่งฟรีครับ
ดูนะครับเขียงยังเปียกๆนะ
มีดส่งฟรี
เราเอาผ้าลูด
มีดส่งฟรีมีดส่งฟรี
เราลูดปุ๊บ แห้ง
อีกรอบหนึ่ง
CF1 ได้เลยนี่
F ให้หน่อยครับ
30 บาท 30 บาท
F หน่อยเถอะครับ F หน่อยเถอะ ปาดเนียนโต๊ะกลับมาใหม่เหมือนเดิม
เนียน แห้งกิฟ
อะไรครับดีมากครับเจ็บ
แห้งกิฟนี่ แห้ง ดูคนดูผ้าชามัว
ผ้าอะไรไม่รู้นะครับผ้า
นี่
ชาอะไรไม่ได้แต่ยาชามัว
น้ำ นี่
อาดเห็นไหม
โต๊ะสะอาดกิฟ
โล่งสะอาด
โล่งสะอาดไม่เปียกนะ
ดอกเดียว
ผ้าซับน้ำดีมาก
จากไลฟ์เมื่อกี้5 นาทีแล้วคือเราหั่นกระหล่ำอะไรเนี่ย F มีด2เล่มครับ F มีด2เล่มกูไม่ได้ขายมีดกูขายเขียงเน็กไทอ้าวเขียงตัดเน็กไทได้บ่เขียงเน็กไทได้นะครับ เขียงน่ะเขียง vs เน็กไทไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะเนี่ยดูคุณดูก่อนคุณดู คุณดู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  คุณดูผ้าสมุน มีด vs กล้องพบเอามีดกล้องพบไม่เป็นไรครับมีด vs กล้องพบได้เลยนะมีด
ได้ครับ
vs กล้องพบ
ชิวๆครับมีดวีต้องพบ
ดูแต่ผมขอต้องดูนิดนึงคือผมค้นพบเขียงด้วยคือเขียงตัวนี้เป็นเขียงความปลอดภัยสูง
ใช่
คุณไปที่ไหนตามคุณเดินตลาดคุณเดินยามพื้นที่ยามกลางคุณเดินมาแล้วคุณเดินมาแล้วมาขับคุณพกเขียงไปคุณเจอคนหนักปล้นคนที่แทงคนไม่ชอบอะไรคุณดู
นี่
อ่ะอีกทีนึงอีกทีนึงจิ้ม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 ระหว่างที่คุณจิ้มอยู่คุณสอยเขาได้คุณเปิดเขาได้หนึ่งตัวได้ดีมากนอกจากเช็ดไปแล้วคุณตีคนอื่นได้นะคุณเมาอะไรมาคุณนอนแท้งลงอะไรเงี้ยคุณโมโหใครคุณตีอ่ะเจ็บไหมครับ
ใช่ เจ็บ
เจ็บมาเพราะฉะนั้นปกติ
ไอ้คนป้องกันตัวได้ดูเห็นไหม
โอ้ยขออีกครับ
นี่ เห็นไหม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 
ตีเขาก่อนตีเขาโอเคโอเค
เห็นไหม คุณป้องกันตัวได้เห็นไหม
ผ้าชามัวนอกจากจะเช็ดอะไรแล้วเป็นอุปกรณ์ป้องกันตัวชนิดหนึ่งด้วย
นี่เห็นไหม แล้วแถมแข็งแรงด้วยดึงไม่ขาดนะครับนี่ดู นี่ไม่ขาด
จากคุณน้ำหกอะไรเงี้ย
เนี่ยน้ำหกนะ
ปาดหนึ่งทีครับ
ผมปาดทีเดียวปุ๊บ แห้ง
ครับมีเศษอาหารครับ
คุณปาด ปุ๊บ หาย
คุณเห็นคุณสมบัติของผ้าชามัวหรือยังผ้าชามัวที่เราใช้เนี่ยคือ FG นะครับผม FG นะครับต้องขอมีคนซื้อสักหนึ่งคนนะครับ F ให้หน่อยครับผมกราบครับ
CF1 ได้เลยครับถ้าสนใจเป็นเซ็ตคู่ CF3 ได้เลยครับ
กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสามนะครับขอ F สัก F หนึ่งเถอะได้โปรดเถอะผ่อนผมจะติด F นะครับแต่จะ F อะไรก็ F นะแต่ขออย่างเดียวอย่า F กับคนหลายใจ
อย่า F กับคนหลายใจ
คุณนอนแดดคุณนอนแดดมาแรงเห็นไหมไม่ใช่แดดแสงคุณว่าจะโมปิตา จบค่ำคืนของคุณจะเป็นค่ำคืนที่มีความสุข นอนกับคนที่คุณรักหรืออะไรคุณนอน
อย่างปกติ60วันนี้เราขาย
30
30ผ้าปกติ75เราขาย 35 เราขาย50
นะครับ ซื้อสองอย่างเนี่ยเท่าไหร่
บาทพอ
เน้นย้ำมาใช้เท่าไหร่ครับคุณบอกกี่ครั้งแล้วไม่ได้ขายในไทย
เน็กไทเหรอฮะ เน็กไทไม่ถ่ายครับแต่ว่า
ขายผ้าชามัว
เดี๋ยวผมจะเอา
ประโยชน์ของมันอีกอย่างหนึ่งคุณวันนี้คุณมีกระหล่ำคุณมีกระหล่ำ คุณคิดได้หรือเปล่าว่าผ้าชามัวเราทำอะไรได้บ้างเนี่ย
อ้าวโต๊ะเลยอีกแล้ว
โต๊ะเลยอีกแล้วทำยังไงโต๊ะเลยอีกแล้วทำยังไงโต๊ะเลยอีกแล้วทำยังไงครับผู้ช่วยครับปาดเลยครับปาดแล้ว
นี่ ดูปึ๊บ
นี่นี่
นี
สอง่ทีสามที
หายหมด
กี่ทีก็ไม่รู้ตอนนี้แต่คุณดูก่อนว่ามันสะอาดมากนะครับดูก่อนเลย โต๊ะเนี่ยเรียบเรียบนะมือถือ vs เขียงอ้าวได้มือถือ vs เขียงเอาเขียงอะไรแบบเนี้ยคุณเนี่ยดูแทงดูนะแทงแทงเลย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 
นี่
คุณดูมือถือ คือมือถือไม่เป็นอะไรเลยคือเขียงกันได้หมดอ่ะคือแม่งมันเป็นอุปกรณ์พกพาที่แบบคุณต้องพกไปจริงๆอ่ะตอนนี้เขียงอ่ะนะสามารถทุกคนนะผ้าสามารถ F สักชิ้นหนึ่งก็เห็นแกผมเลย F สักชิ้นหนึ่งเถอะครับผมจะได้ไม่ F กับเพื่อนนะครับขอ F สักชิ้นนะครับทุกคนครับ อะไรครับ CF 3หนุนโอ้ข้อบคุณ
CF31 ใช่ โอ มีคน CF แล้วนะครับเป็นคุณอ้ำนะครับเจ้าของโรงปุ๋ยที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้นะครับ
แล้วจริงๆนะครับคุณอ้ำ ดีจังเลยคุณแถมให้แล้วกันอ่ะผมมีของแถมให้แล้วกันคุณเป็น CF อ่ะผมแถมอะไรแล้วคุณรู้ผมรู้แล้วคุณแถมอะไรผมให้คุณกระหล่ำคุณเอากระหล่ำไปเลยนะคุณ เอาไปหมดเลยกระหล่ำเนี่ยผมเอาพร้อมท่าชาบวนห่อไปเลย
CF3 ลูกค้าแคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาในแชทหน่อยครับ
ส่งมาแล้วก่อนนะส่งมา มัวเนี่ยขอเน้นย้ำเลยว่าผ้าชามัวเนี่ยมันดีจริงๆนะ ผ้าเนี่ย
โอเคครับวันนี้เราขายได้แล้วกำไรเราพอใจแล้วลาก่อนครับทุกคนสวัสดีครับ